มันานนไฟเราีก็รักไงรักเกินเอาเลยครับผมพวันนี้นะไรับ้าครับะพวกเราก็มาอยู่ในงานเปิดตัวนะครับ vivo v 3 0 pro 5g นะครับผมคนานโฟล็นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาได้มาดูกันนะผมว่า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยของการเปิดตัวแล้วก็สามารถทำให้แบบทุกคนได้ได้มาลองกันได้ได้มาเทสต์ได้ได้วันนี้เปิดขายวันแรกด้วยนะครับน่าสนใจมากๆอยากทุกคนมาลองจับดูครับคุณลองจับดหรือยังครับจับแล้วครับบางมากแล้วก็รู้สึกว่าคือเห็นมาบางนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีข้างในคือเยอะมากๆโดยเพราะเรื่องก็ได้เพราะเรื่องการถ่ายรูปคือเขาแบบมาเหนือจริงจริงใช่นอกจากนั้นแล้วเล่นดีมากๆถ่ายโซฟี่นี่เก็บครบทุกคนครับผมใช่ครับแล้วรู้ไหมว่าทำไมเล่นดีทไมครับเพราะเขาใช้เลนส์ซสายนี่เห็นเวลาเห็นเวลาอยากบอกว่า แต่ละคนเนี่ยชอบสีไหนเป็นพิเศษเลือกจากตรงนู้นเลยไห<ผ>มใช่ครับ,<อ>บสีไวเชลไวแชลไวชลีลไวแชลไวผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผมแต่ว่านายเป็นคนชอบสีขาวอยู่แล้วด้วยใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันมันนวลเข้ากับผมดีหเหมาะกับคนนวลๆอย่างผมแล้วคนเข้มๆอย่างกิจจาคือไม่ใช่ผมก็ต้องเป็นนายสกายแบล็กผมสกายแบล็กสีดำคือผมชอบสีดำอยู่แล้ว ผมก็จะชอบสีพี่ไหนครับผมอ่าเร็วๆเลยไปต่อเชียร์ไว้ผมผมผมชอบสีครับเหมือนเจ๊ครับผมผมผมชอบเป็นเชียร์ไว้เหมือนกันครับเพราะว่านอกจากเห็นเป็นสีขาวมุกแล้วเนี่ยมันจะมีเท็กเจอร์อยู่ข้างในด้วยนะใช่มีลายด้วยถ้าจะสังเกตดีสวยมากครับผมครับผมก็เป็นน้ำฟ้าสกายแบล็กนะครับสีดำๆเท่ๆอ่าเออ่ผมลูเล่ครับซื้อสองเครื่องเลยวุ้ยวุ้ยมาเหนือมาน้ากูแดดเพื่อนเธอเออเมื่อวันซื้อ์ไหนหลอ อยสองสี 2, 4, 5, 5. โดเลเพราะอะไรคะโดเลเพราะว่าทั้ง n nice, นท์สไทน์แล็มันก็เชลไวท์มันสวยนะันนี้ได้สอง,งสองเรื่อบอ่ะ <c oughs> แล้วสไตล์การแบบใส่หูหรืว่าอะไรกนรแต่ละคนอยากเป็นับ้าอ่ะผู้ทิ้หลากหลายมากเลยเนาะหลากหลายครนะับผมผมชอบเซลฟี่มาครับผม <c oughs> นั่งอยู่ผมก็อยากเซลฟี่โ <c oughs> ดยเฉพาะมีกล้องอย่างนี้ก็ เซลฟี่ได้ทุกเมื่อเลยไม่ต้องอห่วงเรื่องหน้าอะไรเลยเพราะว่าเนียนดูค,นครับผมส่วนผมจะชอบถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ครับส่วนใหญ่จะเป็นบรรยากาศถ่ายวิวอะไรเงี้ยครับหรือว่าถ่ายตัวเองด้วยก็มีครับเดี๋ยวนี้นี่เขากำลังฮิตเลยคือการซูมถ้าสังเกตเด็กวัยรุ่นเวลาถ่ายรูปอะเขาจะซูมรูปก,กันอะไรงเงี้ยแต่ถ้ากล้องไม่ดีจริงภาพมันจะแตกแต่เมื่อกี้เราลองแล้วภาพที่นี้ไม่แตกนะคร,ครับลองได้นะถ้าสังเกตกล้องในและกล้องฟูมใช่ที่อยู่ในไอจีคือไเห็น ต้องซื้อบ่ม่แล้วความผมเหรอครับความผมชอบถ่ายคนครับใช่ครับชอบถ่ายน้องๆกถ่ายเพื่อนๆครับผมผมชอบมาในแนว cinematic กับสไตล์ฟิล์มหรือว่าอะไรที่มันแบบเออมันวินเนตวินเนตนิดนึงมันมีฟิลเตอร์ในโทรศัพท์ตัวเองเลยก็คือสบายเลยครับก็คือกดฟิลเตอร์ได้เลยใช่เลยชิลเลยครับคือถ่ายปุ๊บลงปั๊บใช่ไม่ต้องแต่งแล้วคือผมไม่มีสไตล์ที่ชอบเป็นพิเศษคือจริงๆชอบแบบว่า คือถ่ายแล้วอะไปเลือกเอาทีหลังซึ่งถ้ามีหลายๆโหมดให้ผมอะก็จะตอบโจทย์เพราะว่าผมแบบบางบางบางที<ด>ก็จะชอบสีนู้นสีนี้สีนัน้น,น,น,นอะไรก็จะเป็นฟิลประมาณนี้มากว่าเพื่อความที่เราเป็นนักเต้นบางทีเราโพสไปเกินปากคนถ่ายท,ทำให้มันเดิมมันสัน<อ>่นแต่แต่อันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันถ่ายตอนสั่นได้ก็คือชัดทุกรูปไม่ต้องกลัวมันจะเบลอ ค่ะคนที่อยากน้องจูหรืน้องมิอนที่บอกถายรุ่นๆเราจะได้เห็นไหมอ่ะไม่ถ่ายเพื่อนๆนะครับจริงๆผมลงบ่อยนะครับสามารถไปติดตามได้นะครับี่ไอจีเลือกผ่ากเลือฝากไอจีอินไม้ออินไม่ดีมอินไม่ไอินไม่ดีในตาและในฝันเออใช่คืออยู่ในตาและอยู่ในเขาเรียกว่าแบบในความฝันในความทรงจำในวันนี้ไอจีชื่ออะไรนะอีกทีหนึ่งอินไม้อินไม่ดีมผมว่ามันสะกดไม่ถูกด้วยไอจีนะ ถ้าอยากดูพวกเซลฟี่ของเราพวกเราก็มีบอร์ดแคส์ชานอลของแต่ละคนแล้วก็ผมก็จะแอบลงเซลฟี่กันด้วยนิดนึงครับครับผมถ้าอย่างนั้นแน้องค่ะเพื่อมาเล่นกิจกรรมเพราะว่าอันนี้ต้องมีที่สิบเจ็ใช่ครับท์นี้ครับผมก็ข้าพุ่มัำงานมีว่า V สามสิบ Pro ห้า G โ r o แล b นี้นะครับผมก็อยู่ในถึงวันที่สามสิบค่อยไม่ใช่อยู่ในชูถึงวันสิบเที่สิบเจ็ด ว่าที่นี่ <ขอ S 1> นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมกันนะคะแล้วก็<อ>ในในงานเนี่ยมีมีเครื่องให้ทุกคนได้รอแล้วก็มีภาพสวยๆทุกคนได,ได้ได้เห็นกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มากันนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนเอลิสมาใช่อุดหนุนวิวโอนะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่ามันเลิศมากๆพอาดีโปรโมชั่นใช่จะบอกว่าเห็นแบบฟังก์ชันเขาเยอะขนาดนี้เขาเริ่มต้นที่19,999บาทอย่างเงี้ยอยากให้ลองจ,งจริงๆครับจริงๆอันนี้ผมพูดกล้าสาบัน ใช่ค่ะวันนี้ยังทันนะครับสามารถซื้อแล้วก็ไปสตรีมเพลงของเราได้นะครับเพลงเข้ามาก่อนนะครับแบตอื่นด้วยสตรีมทั้งวันแล<ม>้วซ<ม>ื้อก็ไม่เป็นไรครับผมรีบเลยรีบเลยกันละครับผมสตรีมแล้วตอนนี้คฟนๆครับสตรีมกันหนักกันมากเราก็เข้าไปเชิอาบก่อยตลอดครับผม อย่างแรกต้องขอบคุณเอลิสมากมากแบบเห็นทุกคนตั้งใจกันปั่นสฟีนตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนถึงเช้าต่อมาก็คือเห็นแล้วตื่นตันครับผมเห็นแล้วภูมิใจในเอลิสมากก็อยากบอกทุกคนว่าเอพวกเราแค่ได้เข้าชิงเราก็ดีใจมากๆแล้วขอบคุณทุกคนที่ใค่อยากทำให้มันเกิดขึ้นจริงอยากให้เราได้จริงแล้วก็ดีใจมากๆครับเป็นเกียรติมากๆแล้วก็พวกเราก็สัญญาว,ว่าจะตั้งใจทำงานต่อไปแล้วทั้งหงายามาดีๆแล้วก็เข้าไปช่วยสรีมนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นการสร้างคอมมูนิตี้ใหม่แบบใหม่นะครับผมโดยพวกเราชาวแอนด์ลัสเอลิสนะครับผมก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักครับก็ขอบคุณมากๆครับใช่สุดเกันจริงๆจะบอกว่าถามถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับแล้วก็แต่จริงๆก็ไม่ใหญ่แค่เกินไปเนาะอยากให้แบบมีความสุขกับการสตรีมากกว่าแล้วก็เอาจริงถามว่า มันสำคัญสำหรับเราไหมเราสึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจแหละหนึ่งขวัญกำลังใจของพวกเราแต่ว่าสิ่งที่มันได้มากกว่านั้นคือเราเราได้มิตรภาพที่มันเกิดคือเราเห็นว่าทุกคนแบบตั้งใ,ใจทําเพื่อเราขนาดนี้อะไรเงี้ยครับคือน<ช>ี่คือสิ่งที่มันได้มากมากในทางนี้ครับผมแล้วก็แล้วก็ที่สาคัญนะครับคือเราเห็นเห็น <ๆ S 1> ว่าวงการทีป๊อปตอนนี้คือแบบคึกค,คืนกันมากๆนะครับผมก็าอยากให้ทุกคนแบบช่วยสนับสนุนทีป๊อปต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เราหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนทางนี้นะครับผมก กับไครับครับมบรรยากาศเ็นี่น้องๆนยังไงนี่คุณิชาเลนเลยไปที่เรไปที่ยอดทุกคนโ้ที่ป๊อปเล่น่ะไรครับด้วยที่จะเห็นแล้วว่ามันมี2แบร ถ้าเวลามากหน่อยก็จะเต้นเลยเต้นไดาเมื่อมันต้องเร่งเร่งรีบรอบรัดก็จะขยับจะสั่นก็คือเราจะชาดเป็นชาเลนจ์แบบไหนอยากให้เล่นกันเราจะเน้นในเบรดี้ป้าคุณพี่คุณพี่รีบหรือเปล่าถ้ารีบปุ๊บแทนก็เมืาแหละพี่สั่นกันเลยไม่ต้องสนใจแทนเราปวดสั่นของเองให้ได้ทันีใช่ครับผม จริงๆคิดคิดคิดว่ามีอยู่ครับผมใช่เพราะว่าจริงๆก็อยากอยากทำให้มันแบบมีหลายหลยแบบให้ทุกคน<ล>ได้ไดลองเล่นกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จริงๆํากันอยู่หลังบ้านนะผมก็เดี๋ยวอาจจะมีปล่อยมาอีก ก่อนี่ยนะครับ,บ,นนรบก็รู้สึกว่าได้ทําหลายๆอย่างก็เป็นเป็นการฝึกตัวเราด้วยครับในการเ,เลี้ยงลําดับแต่ละอย่างในในหน้าที่ที่เราต้องทำครับผมก็รู้สึกว่าด้านนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้กําลังใจเราพอสมคนรวรแล้วก็การขับก็ให้กําลังใจครับผมก็เลยมีกําลังใจไปทําอีกพาร์ทด้วยทําให้เออเอนเรียกยังงว่า กำลังใจจากทุกคนเป็นแรงขับเคลื่อนมากกว่าก็เลยแบ่งแบ่งเวลาได้ก็เหมือนกัน่ไมรัแบ่งเวลาไม่เหมือนไม่เหมือนคนนี้พูดไปเฉยใช่ครับน้องๆคนนี้ก็ต้องแบ่งใช่ครับก็ก็อ่ช่วงที่ผ่านมามิดเทิมก็ถ้าพูดจริงๆก็เหนื่อยครับผมแต่ว่าที่ผ่านมาได้ก็เพราะว่าพี่อนลาทุกคนพี่ทีมงานทุกคนที่ช่วยบาลานซ์ให้พวกเราช่วยจัดเวลาให้พวกเราก็ผมพอพี่เลย ใช่ครับพี่เลยช่วยสอนการบ้านให้แทสกันนะ่วยนั่งรำรำบ้านให้ผมแทสบ้างถ้าเก่งเลขกครับผมสอนเลขใช่ใช่พีเลิเพราะพี่พี่เก่งวาดรูปพี่พี่สามารถวันรูปได้นะแต่ก็แต่ก็ใช่ครับหามาได้อย่างจบแล้วครับจบมิเตอร์ไปแล้วแล้วดีใจมากๆตอนนี้โล่งออกมามากแล้วพร้อมทำงามสุดๆครับผมควิ่เลยวิ่งเลยทำเวนทามดูเศร้าๆนะพูดไปอะไรครับเดีเศร้าไม่เศร้าจบหลักสูตรจริงๆของผมก็ก็คล้ายๆกันครับก็ต้องแบ่งเวลาอะไรเงี้ยครับก็พยายาม ไปเรียนให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทําง,งานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีตรงที่ว่าสิ่งที่เราเรียนตอนนี้มันคือสิ่งที่เราชอบก็เลยทําให้การไปเรียนแต่ละครั้งมันมันมีแต่ความสนุกครับมันเลยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ส่วนผมก็กะจะต่อโทรอยู่พีเนืว่าไปยาโดูผ <c> ม <oughs> <c oughs> ขอไดมจริงๆลแล้วพอเราเอลาคือเราเราจะตารางมานั่งกลางกับพี่ได้แล้วจริงๆเราน้องติดวันไหนน้องว่างวันไหนกันแล้วเราก็พี่ๆพวกพี่พี่ใหญ่ก็จะ คอยหาเวลาแซกเพื่อที่จะแบบมีเวลาแมทช์กันได้เลับด้วยความช่วยเหลือจากทีมงานแล้วก็ทุกๆคนนะครับก็พวกเราก็สามารถเรียนอย่างล่าตื่นและทุ่งง่ายได้ก็คือที่มีกินว่างสามารถสร้างงนได้ตลอดเลยตลอดนะ คือพร้อมพร้อมพร้อมลาเรียนครับเอาแค่นี้ดีกว่่าใช่ครับกลางเสื่อกลางบอกเสื่อลพร้อมลาเรียนครับครับก็สามารถติดต่องานพวกเรามาได้นะครับทางไลน์แอดเอกโองนะครับผมเอกโอึงนะครับผมสามารถใช่ครับผมก็มีคิวว่างอยู่นะครับถุก ยิ่งสงการยังแน่นไี่อีกนะจริงจริงก็ได้แมนนอ่ะใช่ไหมแมนนอีกแน่นอีกแ่นอีกสงการเลยังมีวันพากนะครับทุกคนนะครับสงการมีวันพักนะคะยิ่งยิ่งพู้ผมยิ่งจะจบอ่ามิตรเพิ่มเพิมสองแล้วก็ยิ่งโอ้ยไม่มีเรียนอีกแล้วหาเวลาดีกว่าทํางานทํางานเริ่มเริ่มก็สงการเดือนนี้ก็ว่างตั้งแต่เดือนนี้แต่วันนี้เป็นต้นใบแล้วเนียครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบติดหนี้หรอก เอาเอาเป็นว่าพวกเราชอบทํางานครับใช่ครับเราชอบทำงานมากๆก็อยากมาเจอทุกคนอยากเจอแฟนคลับแล้วก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขครับผมนี่วันนี้คิดถึงมากเลยนะครับอยากมาสัมภาษณ์มากๆเลยคิดถึงพี่ๆกันมากจริงเนี่ยด้เขาจะเริ่มถามแล้วเขาจะเริ่มถามแล้ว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 เด็ดกันแล้วจะถามเด็แล้วขอเจ้าให้ปากถึงขอแพ้ขอคอนเฟิร์มนั่นไงเแบบวันไหนเดือนไหนโอ้โหเอาจริงนะครับ มันติดอยู่ที่ปลายลิ้นเกือบจะได้พูดแล้วมันาไปอีกนิดนึงเยนะเกือบจะได้พูดแล้วแต่อีกนิดนึ่งใอีกนิดนึงจะได้พูดละคือตอนคือตอนนี้พวกเราแล้วก็ทีมทีมทีมงานทุกคนนะครับคือเราเราวางแผนแล้วก็เอ่อทำตารางสเกจโดสเกจโอ้เออมาทั้งหมดแล้วออเอออยาออเอกเอเรอติอออออเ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 ออออออ สิ่งที่มาช้ามันจะดีเสมอครับผมจริงๆมันมีคือมันมีแบบวางไว้แล้วแค่รอเวลาที่เหมาะสมอ่าได้เลยยังไม่เหมาะหรือเปล่านี่ไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ครับผมเดี๋ยวก็ได้ประกาศแล้วแหละเดี๋ยวได้ประกาศแล้วเดี๋ยวได้เฉีนตื่นเต้นมากเลยออ่ะขบคุณครับขอบบคคุณรัขอบคุณครับ